เปิดเส้นทางความสัมพันธ์ แอฟนนกุล ข้ามเฟรนด์โซนพี่น้องมาเป็นคนพิเศษ เรียกว่าทำเอาหลายคนเขินกันไปตามๆกันหลังนนกุลชานนท์ออกมาตอบคำถามถึงความสัมพันธ์แอฟทักษอร กำลังเดินหน้าจีบฝ่ายหญิงอยู่ซึ่งหนุ่มนนกุลเผยว่า ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไร สุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือเพศไหนก็แล้วแต่ มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเค ตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากว่าผมคุยกับพี่เขาอยู่และเป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยในตอนนี้ แต่เราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนวันไหนที่เราสองคนจะเลือกใช้คำว่าแฟนขึ้นมา ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนจนถึงภรรยาติดจรวดแน่นอน เพราะเราโตกันแล้วทั้งคู่ และมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้น เพราะเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม หากย้อนจุดเริ่มต้นของการเจอกันของแอฟนนกุลต้องเริ่มจากทั้งคู่โคจรมาเจอกันในซีรีส์เรื่อง Find Yourself รักแรกของสาวใหญ่ที่ถูกสร้างเป็นเวอร์ชั่นไทยในชื่อ หารักด้วยใจเธอ โดยทั้งสองคนเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเป็นการแสดงที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรก แต่ทำงานด้วยกันแล้วเข้ากันได้ดี ซึ่งแอฟได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่านนกุลจะมีมุมมองการแสดงใหม่ๆ มานำเสนออยู่เสมอจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นความสนิทก็มีมาขึ้นมาเรื่อยๆ มีภาพคู่แอฟนนกุล ออกมาให้เห็นกันอยู่อย่างต่อเนื่อง ทั้งการอวยพรวันเกิดจากแอฟให้นนกุล เรียกว่าเป็นความน่ารักของทั้งสองคนที่มีให้กัน และโมเมนต์ที่ตอกย้ำความสนิทมากๆของแอฟนนกุลกับการเกี่ยวก้อยกันไปดูคอนเสิร์ตพร้อมด้วย น้องปีใหม่จากที่ธรรมดาก็ดูพิเศษขึ้นมาทันทีจากการ take care ของนนกุลที่คอยดูแลแอฟและน้องปีใหม่ ด้วยการถือของให้และถือเสื้อแจ็คเก็ตกับผ้าพันคอให้นั่นเอง กลายเป็นข่าวฮือฮาทันทีและทั้งคู่ก็ดูจะมีพิรุธเล็กๆจากการตอบคำถามของคนรอบข้าง โดยเฉพาะแอปทักษอรที่เธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ถึงเรื่องราวของหัวใจที่ตอนนี้ยอมรับว่ามีคนคุยอยู่ และไม่ติดเรื่องของอายุจะเด็กว่าก็ไม่มีผลต่อความสัมพันธ์ใดๆ จากคำตอบนั้นหลายคนแอบคาดเดากันไปถึงพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มนนกุลทันที และจากการให้สัมภาษณ์ของนนกุลก็ดูมีอาการเขินเมื่อพูดถึงแอปโดยบอกว่าเป็นพี่ที่สนิทที่สุดสนิทมากๆในตอนนี้ พร้อมกับบอกว่าแอปเป็นคนน่ารักและสวยมากๆจากคำตอบนั้นแฟนคลับที่เชียร์ต่างดีใจกันหนักมาก ยิ่งชัดเจนมากขึ้นกับความสัมพันธ์ของแอฟนนกุลจากภาพต่างๆของนนกุลที่คอยเคียงข้างให้กำลังใจ แอปทักษอรหลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญจะเห็นว่านนกุล เดินทางมาช่วยและคอย support แอปอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ครอบครัวของนนกุล ก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ด้วยเช่นเดียวกัน และที่ตอกย้ำสุดๆดูเหมือนจะเป็นภาพของคุณยายหมีแม่เลี้ยงของแอปทักษอร ที่ได้โพสต์ภาพของตนเองถ่ายคู่กับสามหนุ่มที่มีนนกุลต่อธนภพและสงกรานต์เตชะณรงค์ พร้อมด้วยแคปชั่นว่าที่ขีดล่าง runner up ขีดล่างอดีตลูกเขย หลังจากนั้นก็มีภาพของทั้งคู่ไปกินข้าวด้วยกันในวันเกิดของแอปจนล่าสุดนนกุล ได้ออกมาเปิดใจว่าตนกำลังคุยอยู่กับแอปแต่ยังไม่ได้เลื่อนขั้นเป็นแฟนถ้าได้เป็นรับรองว่าติดจรวดไปเป็นภรรยาเร็วแน่นอน งานนี้ก็ทำเอาคนที่ได้ฟังสัมภาษณ์ต่างเขินตามกันเป็นแถวหลังจากลุ้นกันมานาน